บัววิจิตรค่ะ
มองกล้องครับ มองกล้องอย่ากระพริบตา
ขยับเข้ามาอีกครับขยับเข้ามาอีก
ขยับอีกนิดนึงขยับชิดอีกนิดนึงครับ
ขยับเข้ามาอีก
มองกล้องครับมองกล้องครับกล้องครับ
กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ
ท่านที่สองคุณทิพวรรณบุริขันธ์ค่ะ
มองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ3 2โอเคครับ
คุณภารวัฒน์พลายชุมค่ะ
มองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ
1 2 3ครับ
โอเคครับ โอเค
คุณสุนทรพรหมมาธรรมค่ะ
ชิดหน่อยครับมองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ3โอเคครับ
ลำดับต่อไปคุณธนานนท์กิ่งแก้ว
มองกล้องครับมองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ
3ครับ
โอเคครับ
ลำดับต่อไปคุณนิมิตบุญทน
มองกล้องครับ โอเคครับ
ลำดับต่อไปคุณสมศักดิ์รัตนผล
มองกล้องครับอย่ากระพริบตา
ลำดับต่อไปคุณกฤษณะ ทันชัยพงศ์
มองกล้องครับ อย่ากระพริบตา
ลำดับต่อไปคุณเกษรโภคาสมฤทธิ์
มองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ โอเค
ลำดับต่อไปคุณนุชวดีอันธาน
มองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ
1 2 3
โอเคครับ
ลำดับต่อไปคุณสุธารัตน์ ทาทิสา
มองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ
ลำดับต่อไปคุณสรนนท์เจริญศรี
มองกล้องครับมองกล้องอย่ากระพริบตาครับมองกล้องครับมองกล้อง
ลำดับต่อไปคุณไลหวดอินทจักร กลุ่มที่4กลุ่มที่5
มองกล้องครับมองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ
ลำดับต่อไปคุณดำรงกลิ่นชูเกียรติ
มองกล้องครับอย่ากระพริบตา
ลำด ดับต่อไปคุณสัตสอนปรวณพัฒนันท์
เดี๋ยวเตรียมเป็นตัวเป็นนายเวรเลย
มองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ
ลำดับต่อไปคุณอิทธิพลสุขแป้น
โอเค มองกล้องครับอย่ากระพริบตา
1 2 3ครับผม
เรียบร้อยครับ
ลำดับต่อไปคุณสุมาลีชนะสงคราม
มองกล้องครับอย่ากระพริบตา
ลำดับต่อไปคุณวัชรี
โอเคครับ
บุญ เรือง
มองกล้องครับมองกล้องอย่ากระพริบตาครับ
ลำดับต่อไปคุณประภาวันสุตะริจิ
มองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ
ลำดับต่อไปคุณโอบบุญนิมิบุตร
มองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ
ลำดับต่อไปคุณปรีชาปานด้วง คุณสมัยวิชัยประเสริฐ
มองกล้องครับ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 
คุณพิเชษสุภกิจ
โอเค
ขอเชิญคุณพิเชษสุภกิจค่ะ คุณชัยวัฒน์พรหมประสิทธิ์
มองกล้องครับมองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ
ลำดับต่อไปคุณสันติโชติรุ่งเจริญถาวร
โอเคครับ มองกล้องครับมองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ
ลำดับต่อไปคุณพันรบนาคจีนวงศ์ ลำดับต่อไปคุณวิเชียรรุจิธำรงกุล
มองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ
ลำดับต่อไปคุณทิติพรปลั่งศรีสกุล
มองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ โอเค
เดินตามกันไปเรื่อยๆเลยนะคะเดินตามข้างหน้าเลยนะคะ
อันนี้ต้องเป็นเหตุและยิกรุ่น
ลำดับต่อไปคุณมณีรัตน์เขมร
เหตุและยิกรุ่น
มองกล้องครับมองกล้องอย่ากระพริบตาครับ โอเคครับ
ลำดับต่อไปคุณสุรีมนชัยชวริต
โดนตีแน่ มองกล้องครับมองกล้องครับมองกล้องครับ
ลำดับต่อไปคุณนวลพรเศรษโถ
โอเค
เดินมาที่มาร์กไว้เลยนะคะเดินมาเลยนะคะทุกกลุ่มเลยนะคะ ลำดับต่อไปคุณทองดา
มองกล้องครับมองกล้องครับ
อเนกศักดิ์ กลุ่ม4กลุ่ม5กลุ่ม6ต่อเลยนะคะ
ชิดหน่อยพี่ชิดหน่อยชิดหน่อยเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีก
ลำดับต่อไปคุณเจระ สุปิริยะ
โอเคครับ
ลำดับต่อไปคุณนพสิทธิ์เรืองจารุวัฒน์
มองกล้องครับมองกล้องครับ โอเคครับ โอเคครับ
ลำดับต่อไปคุณภาสกรโชติกวนิช
ช้าๆนะครับ มองกล้องครับมองกล้อง โอเค
ลำดับต่อไปคุณอัศดาหวังถนอม
มองกล้องครับมองกล้องครับ
ลำดับต่อไปคุณสมเกียรติล่องลม
มองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับชิดอีกครับพี่ชิดอีกครับ โอเค ชิดอีกหน่อยครับชิดอีกหน่อยครับชิดอีกหน่อยครับ
ลำดับต่อไปคุณพงสุดาต้นลาภเจริญ
โอเคครับ
ลำดับต่อไปคุณอิทธิพลเรือง
ชิดเลยครับชิดเลยครับเข้ามาอีกครับเข้ามาอีก มองกล้องนะครับอย่ากระพริบตาครับ
ลำดับต่อไปคุณพัชรีเรืองรติกร
ชิดอีกนะครับชิดอีกชิดอีกครับชิดอีกโอเคครับ มองกล้องครับ โอเค
ลำดับต่อไปคุณกิติพรเกตเลอ
ชิดอีกครับชิดอีกหน่อยชิดโอเคครับมองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ ชิดอีกครับชิดอีกครับชิดอีกครับ มองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ
ลำดับต่อไป
มองกล้องนะครับ
คุณธนิดาธนยศพร
โอเคครับ มองกล้องนะครับ
ลำดับต่อไป
อย่ากระพริบตา
คุณอำไพ ศิริยาคม
โอเค มาแล้ว มองกล้องครับมองกล้องอย่ากระพริบตา
ลำดับต่อไปคุณกสิทธิ์
โอเค
ฉันทิกุล
มองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ
ลำดับต่อไป
โอเคครับ
คุณเอกธนาบุภานิช
มองกล้องครับมองกล้องครับ
ลำดับต่อไป คุณอภิสิทธิ์แสงมณี
ช้าๆครับมองกล้องนะครับมองกล้องอย่ากระพริบตาครับ โอเคครับ
ลำดับต่อไป คุณสมิธ โลหิตยา
มองกล้องครับชิดอีกนิดนะครับชิดอีก โอเคครับอย่ากระพริบตาครับ โอเค
ลำดับต่อไปคุณสุริยะพจน์ด้วง
มองกล้องนะครับอย่ากระพริบตาครับ ได้อยู่ได้อยู่
ลำดับต่อไปคุณอภิรักษ์แก้วพุตาน
ช้าๆครับ มองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ โอเคครับ
ลำดับต่อไปคุณชุลีอติคุณกุ
ชิดครับ ชิดอีกนิดนึงอีกนิดนึงมองกล้องนะครับ โอเคครับ
ลำดับต่อไปคุณสมนึกสุขแจ่ม
มองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ โอเคครับ
ลำดับต่อไปคุณจันฉายยงพฤกษา
ดูนู้นครับ
ลำดับต่อไปคุณเพ็ญพิชาพวงพันธ์
มองกล้องครับ โอเคครับ
ลำดับต่อไปคุณกุศพลเครือคล้าย
ชิด
ลำดับต่อไปคุณนวพรวงวัดพงศ์
ไม่ได้นะโอเคครับ โอเคครับ
ลำดับต่อไปคุณเอกพงศ์มีสิงห์
มองกล้องครับมองกล้องมองกล้อง
ลำดับต่อไปคุณสุทัศน์ขันเรือน ลำดับต่อไปคุณมยุรีสุภาวรรณ
มองกล้องครับ โอเคครับ มองกล้องครับมองกล้อง
ลำดับต่อไปคุณพ่วงชูเมือง ลำดับต่อไปคุณชัยนรงค์นาคพงศ์
ชิดครับชิดครับ มองกล้องครับ
ลำดับต่อไปคุณกรณ์มีดี ลำดับต่อไปคุณณัฐเสธนัน
มองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีก
ลำดับต่อไปคุณปรียาปานเถื่อน
มองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ มองกล้องครับมองกล้องอย่ากระพริบตาครับ
ลำดับต่อไปคุณปริยามีปานเถื่อนนะคะลำดับต่อไปคุณธีรพงษ์บุญเฉลียว
มองกล้องครับ โอเค
ลำดับต่อไปคุณไพลินตุ้ยแก้ว
มองกล้องครับมองกล้องครับ โอเคครับ
ลำดับต่อไปคุณสุนิสาพึ่งทรัพย์
ชิดหน่อยครับชิดหน่อย มองกล้องนะครับมองกล้องมองกล้อง โอเค
ลำดับต่อไปคุณธนกรสุวรรณ
มองกล้องนะครับ
ลำดับต่อไปคุณทักษิณแก้วพลสงฆ์
มาแล้วทักษิณมาแล้ว อ้าวมาแล้วมาแล้ว มองกล้องครับมองกล้องอย่ากระพริบตาครับ
ลำดับต่อไปคุณปิยวงศ์ปัญญา
โอเคครับ
และท่านสุดท้ายวันนี้นะคะคุณจอมพลสร้อยสุวรรณค่ะ
ชิดหน่อยครับ มองกล้องครับอย่ากระพริบตาครับ โอเคครับ สุดท้ายด้วย
โน่เร็ว70 คนนะ
มองกล้องครับชิดหน่อยครับพี่ชิดหน่อยครับชิดหน่อยครับชิดอีกนิดนึง
คุณพิเชษฐ์สุภกิจค่ะ
โอเคสุดท้ายป่ะ
เดี๋ยวให้พร
ชิดหน่อยครับชิดหน่อยชิดหน่อยชิดหน่อยชิดครับชิด ชิดครับชิดเข้ามาอีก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  มองกล้องนะครับ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะ
โอเคครับ